สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม นี่ก็จะเป็น Reaction กับตัว Official Trailer นะครับผมกับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอใน part ที่ สอง
ครับผม
หลังจากอ่า part ที่ หนึ่ง ก็คือเพิ่งดูกันไปได้ไม่นานมานี้เดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่าสนุกมาก
อ่าฮะ
ตึงเครียดกดดัน
ร้องไห้กัน
ร้องไห้
แล้วก็จบด้วยประทับใจสุดๆ
ประทับใจเพราะว่าทั้งทั้งคู่ทั้งตัวโอเอ๋วแล้วก็เต๋ก็คือเข้าสู่ชีวิตของการเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว
ฮะ
เออซึ่งก็อยู่กันคนละมหาลัยนะ
อืม
เพราะว่าตัวของเต๋เองก็เหมือนต้องไปเลือกเรียนอีกที่นึงก่อนซึ่งเขาก็บอกว่าอาจจะมีการซิ่วหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ไปเรียนด้วยกันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่ทั้งคู่ก็คือเหมือนคบกันแล้วเป็นแฟนกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าชีวิตต่อจากนี้
ครับ
พอขึ้นมหาลัยจะเป็นอย่างไร
จะเป็นอย่างไร
เออซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัว Official Trailer กันว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูกันดีกว่ากับอ่าตัวของ Reaction Official Trailer กับแปลรักฉันด้วยใจเธอใน part ที่สองนะครับ
มึงว่าตอนเราไปอยู่ที่นั่นน่ะมันจะเป็นยังไงวะ
ว่ามันคงดีกว่าตอนเนี้ย
อ้าว
เนี่ย
แหม
ผมอยากเป็นนักแสดงครับ
นะ
แสดง
จะทำเบื้องหน้าต้องดูเบื้องหลังก่อนเปล่า ตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเป็นแฟนปะคะ
เฮ้ยอะไร
แล้วสักวันหนึ่งนะ กูจะไปอยู่บนป้ายโฆษณาแบบนี้
อืม
มึงก็ต้องมาอยู่กับกูด้วย
เราสองคน
เราสองคนนะ กูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกันดิวะ
กูไม่เหมาะกับการเป็นนักแสดงอะ
อืม
กูอยากย้ายภาคอะ
อ้าว
เขาเริ่มเรียนไปแล้วไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ย
การได้ทำละครเลย
อ๋อ
แฟนมึงไม่มาอยู่ด้วยเหรอ มึงดูเหงาอ่ะ
เอาแล้วเนี่ย
ลองนึกย้อนกลับไปถึงประสบการณ์ของเรา ทั้งสองคนเคยมีแฟนใช่ไหม
หืม
ยังไง
มันเริ่มห่างกันไปเรื่อยๆอะ
กูกับมันตอนนี้ก็ไม่เหมือนตอนคบกันแรกๆแล้วอะ
โอ้ยมา
ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ มีสมาธิหน่อย ลืมโอเอลไปซะ
ฮะ
ลืมโอเอ๋วไปซะ
เปลี่ยนไปแค่ไหนมึงรู้ตัววะแล้วถ้าจริงๆกูเป็นคนแบบเนี้ยมึงจะไม่ชอบกูเลยอย่างงี้ปะ
กับโอเอ๋วอะดูแลกันให้ดีๆนะลูก
มึงรักกูปะ
เราสองคนไม่ใช่คนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ
อืม
อ๋อ
อืม ต้องบอกว่าอีกแล้วเนาะดราม่าอีกแล้วเนาะ
อืม ไว้ใจไม่ได้
เออ
ก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกคือมันพอเข้าไปสู่ช่วงของการใช้ชีวิตมหาลัย
<sighs> ใช่
มันก็แล้วยิ่งอย่างที่บอกไปคือเรียนกันคนละมหาวิทยาลัย
อ่า
ครับ
ฉะนั้นความห่างไกลเล็กๆน้อยๆมันก็จะมีไปเจอใน
มี
อืม
สังคมใหม่ เจอผู้คนแบบใหม่
ใช่
มันก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของความคิดแล้วก็จิตใจตัวเองด้วย
ใช่ใช่ใช่
อย่างเต๋ก็จะมีกลุ่มเพื่อนใหม่
ใช
อ่า
โอเอ๋วก็ต้องมีกลุ่มเพื่อน
่
กลุ่มเพื่อนใหม่
ใหม่เออ
เออทีนี้สังคมมันก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งนี่ก็เป็นบททดสอบของความรักของทั้งคู่ว่าจะเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็ในประโยคสุดท้ายที่น่าจะเป็นตัวโอเอ๋วพูดมั้งใช่ปะ
อ่าฮะ
เราตอนนี้เราเราสองคนมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ไม่ได้เหมือนตอนแรกเออ
ไม่เหมือนตอนแรกที่เราแบบรักกัน
อืม
อันนี้โอแอบคิดว่าไม่รู้ว่าเป็นบริบทที่พูดกับตัวของเต๋จริงไหม
อ่าฮะ
เออ
หรือซ้อมบทละคร
อ่า
หรือ
ยังไง
การที่พูดนี้ก็คือพูดถึงความสัมพันธ์ว่าแบบมันอาจจะไม่ได้เหมือนตอนแรกที่มันลื่นไหลสบายแต่ตอนนี้มันมีอุปสรรคที่เข้ามาที่จะต้องช่วยกันผ่านไปให้ได้หรือ
เออ
ใช่
แก้ไขอะไรอย่างนี้เออ
เออ อาจจะก็มองได้หลายมุม ซึ่งเขาให้ฟังแต่เสียงไม่เห็น
ครับ
เสียใช่มาแค่เสียง
ภาพ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นในบริบทไหน ก็ต้องไปรอดูตัวซีรีส์ตัวเต็มแล้วล่ะแต่ได้เห็นคือเหมือนตัวเอ๋วเองคือเห็นมีบอกว่าพอเริ่มเรียนไปรู้สึกก็ไม่ใช่แล้ว
อืม ครับ อืม
อ่า
เรื่องของการแสดงเขาอยากจะเปลี่ยนสายแล้ว
ก็คือมาเป็นทำละครอะไร
ทำละคร
ใช่
อย่างนี้เออเป็นเอาง่ายคืออยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยเออ
เออ อยู่เบื้องหลังอยู่รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะกับการอยู่เบื้องหน้า
อืม
นะครับผมก็อู้น่าจะน่าดูจริง
อืม
อืม
เพราะแบบว่ามันมีด้วยความที่มันมีผู้คนใหม่สังคมใหม่ไง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตีแผ่เรื่องแบบนั้นแบบไปเป็นทิศทางไหน
ไปทางไหน
เพราะอย่าง
แนวไหน
ใช่
เราก็เห็นพอมีตัวละครเยอะขึ้นความสัมพันธ์ตัวละครก็จะเยอะขึ้น
เออ ใช่
ไม่ได้มีแค่ตัว
อืม
โอเอ๋กับเต๋
เตกับโอเอเออ
แค่สองคน
ใช่ก็มีคนอื่นอีกที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็จะเห็นจากความสัมพันธ์คนอื่นแล้วคนอื่นจะมามีความสัมพันธ์กับสองคนนี้ยังไงเ
ยังไง
อ่า
ออ
แต่เห็นจากตัว trailer นี่เราสนใจในตัวของน้องน้องโอบนะ ที่ตัวละครที่น้องโอบเล่นอะ
อ่า น่าจะเป็นรุ่นพี่ในเอก
เออแต่เราไม่รู้ว่าตัวละครที่น้องโอบเล่นน่ะ
เออ
เขาค่อนข้างมีบทบาทกับใครมากกว่า เพราะว่าโอเคอาจจะในส่วนของตัวเต๋อาจจะมีเพราะว่านั่นเป็นสอนครูสอนการแสดง
เอาง่ายๆแล้วเพราะว่าอยู่คนละมหาลัยแหละ
อืม
เออเออใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่ะ
แต่ว่าจะมีฉากหนึ่งที่ตัวของตัวน้องตัวละครน้องโอบเขานั่งอยู่ใน น่าจะเป็นโรงละครหรือโรงหนัง
อ่าอ่า
แล้วตัวโอเอ๋วเองก็นั่งอยู่ข้างๆ
แล้วก็หันไปมอง
อ่าหันไป
หันไปมอง
ใช่ไหมเอ๊ะความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง
มอง
เออ
เกิดอะไรขึ้นณฉากนั้นหรือเราจะโดนแกล้งหรือเปล่า
มันจะเป็นยังไง เออ ไอ้จริงอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
อืม
แต่แต่ตอนนั้นอ่ะที่เขาโอบพูดกับเตว่าให้ลืมโอเอลไปซะ
โอเอ๋วไปซะ
เออ
อันเนี้ยน่าจะเป็นประโยคตอนที่ซ้อมละครเพราะว่า
ใช่ เหมือนยังเล่นไม่
เขาต้อง
มันเออ
ถึงเล่นไม่ได้
เขาต้องเข้าคู่กับผู้หญิง
โฟกัสที่การแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาต้องเข้าคู่กับผู้หญิงถูกไหมแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะเข้าฉากหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมักจะจินตนาการอาจจะ
เออ อืม
ใช่
ถึงคิดถึงโอเอ๋วตลอดอะไรอย่าง
อืมอืม
อ่าใช่
เงี้ยเออ
มันก็เลยอาจจะแบบว่าให้ลืมโอเอ๋วไปก่อน
เอออะไรอย่างงี้
อ่าตอนนั้นอาจจะแบบมีเรื่องอะไรกับโอเอ๋วมาก่อนก็ได้อะไรเงี้ยให้
เออ
เออ
แบบว่ามันฟุ้งซ่าน
เออก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
อืม
ใช่ทุกคนก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะ <laughs> อาจจะเป็นในบริบทที่ว่าเหมือนพูดเพื่อให้แบบ
อ่า การแสดงไหลลื่นเออปล่อย
ปล่อยวางก่อนเออ
เออปล่อยวางแล้ว
วางอะไรอย่างงี้
แล้วก็
ก็โฟกัสกับการแสดงตรง
เออ
เออ
หน้านะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อาจจะเป็นแค่นั้นอาจจะไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าไปแบบนั้น
ลึกซึ้ง
อ่าเออเออ
ลึกซึ้ง
เออ
เออ
ขนาดนั้นก็ต้องรอติดตามอีกทีแล้วว่าเรื่องราวของซีรีส์ตัวเต็มจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งสำหรับอ่าใน อี พี แรกก็จะเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมวันพฤหัสบดีนะครับผม
ครับผม
ใช่
เวลา สองทุ่มทาง
สองทุ่ม
ไลน์ ที วี
เท่านั้น
เท่านั้นก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันเนาะส่วนพวกเราก็เดี๋ยวจะทำเป็น reaction อีกทีนึงแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องนี้ทำ
ครับ
reaction ได้ไม่เต็มเรื่องนะฮะ
ครับผม
อาจจะเดี๋ยวต้องไปถามอีกทีถามนาดาวอีกทีว่าทำได้ประมาณเท่าไหร่
ใช่
ครับ
แต่ถ้าอิงจากในตัว part แรกได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีประมาณนี้แหละ
ยี่สิบเนี่ย
ครับ
แต่คิดว่าน่าจะได้ไม่ไม่เกินมากนี้แหละเราก็พยายามจะตัดให้ดีที่สุด
อืม ครับ
แล้วก็จะพยายามทำ
นะฮะ
reaction ให้ดีที่สุดเลยกันสมกับการรอคอยของทุกคนนะครับผมโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ reaction แปลรักฉันด้วยใจเธอใน part ที่สองกับตัว Official Trailer นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็กลับพบกันใหม่ทีนึงกับ reaction ของเรื่องนี้
ครับ
ก็เดี๋ยวไปเริ่มดูเลยวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมอีกทีนึงนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ